สวัสดีค่ะวันนี้ เราแวะมาเยี่ยมร้านมาลีบอนสีหรือว่าที่สวน มาลีบอนสีนะคะที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พวกเราก็แวะมาอยู่เรื่อยๆนะคะวันนี้มาเจอ เจ้าของร้านก็จะเตรียมแพ็ค บอนสีสำหรับส่งลูกค้าที่สั่งจองไว้นะคะ เรามาเยี่ยมมาชมและสอบถามราคาบอนสีไปพร้อมๆกันค่ะ
คล้ายนะ
ก้านใบก็สีดำเหมือนกันเนาะ
ใช่นี่แหละกระดูกก็เหมือนกัน
เอานี่บอก องคุลิมาน
นี่ใช่ไหม
นี่บรรดาลทรัพย์ คล้ายชินบัญชรเนาะเดี๋ยวจะเทียบชินบัญชรให้ดู นี่องคุลิมาน ต้นเท่าของเขาเลย
อันนี้ ของคุณมาต้น
องคุลิมานขายไหมนี่
หนูมีอยู่ต้นเดียว
ขาย เขามี
ขายไปเบิร์ดแล้วไงทีนี้ตอนนู่นน่ะนะ
เราไปแล้ว
ขายไปหมดแล้ว เหลือไว้เจะของแน่
เหลือไว้เดี๋ยวไม่มี
อืม อืม
เดี๋ยวไม่มี
เดี๋ยวไม่มีชื่นชม
ใช่
โชว์แล้วค่อยแบ่งปัน
อันนี้นางรากสดเหรอ
ล่าสุดก็มีคน
อันนี้จองแล้วไหม
จองแล้วค่ะ
จองแล
อ๋อนางรากสดจองแล้วค่ะ
้ว สวย เขาสดจริงๆเลย
แต่บรรดาลทรัพย์มีนะบรรดาลทรัพย์
บรรดาลทรัพย์มีนะคะนี่บรรดาลทรัพย์นะ
อืม
ค่ะ
คะ
อัน
1,580รวมส่ง
อันนี้หัวใจ
1,500
หัวใจมังกรไซส์ใหญ่
มังกร ก็เขาจองแล้วนะคะหัวใจมังกร
โทรมาถามได้มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
อืม
บรรดาลทรัพย์
รากสดก็จองแล้วมีคนจองแล้ว
มันต่างกันยังไงบรรดาลทรัพย์กับ
แต่บรรดาลทรัพย์นี่ยัง ไม่มีคนจอง
บรรดาลทรัพย์กับ
อันนี้ตั้งราคาเท่าไหร่ครับบรรดาลทรัพย์นี่
ชินบัญชร
1,580ค่ะ
อืม
ต้นเล็กกว่านี้นิดนึงนะอันนี้ต้นมันใหญ่ด้วย
อืม
อันนี้ต้นใหญ่
เป็น
โอ้อันนี้ต้นอันไม่ใช่อันอ๋อ
ไซส์ ค่ะ ไซส์ประมาณกระถาง4 นิ้วนะคะที่บรรดาลทรัพย์ที่1,580รวมส่งนะ
อืม อ๋อ อันนี้ต้นใหญ่มันใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
จะดูเขาแพ็คกล่อง
แป๊บหนึ่งเด้อ มาใครสนใจ3,500เนี่ยต้นใหญ่ๆเลยนี่
ดูไซส์ใหญ่
อืม
ใหญ่เลยนี่
3,500 ศิลาหุ้มทอง
อันนี้ใช่
อันนี้กี่นิ้วนะกระถาง
กระถาง6 นิ้วนะคะ
6 นิ้วเนาะ
สวยมากเลยเนาะ
สวย ดู
จุดขาวมันเด่นมาเลยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวพอเขา ใบใหญ่ๆใบโตๆเหลืองเขียวเด้อแต่ออกเหลืองเขียวใช่ไหม
หน้าเทพมันออกเหลืองๆนิดนึง ใช่
อย่างนี้เรียกหน้าเทพใช่ไหมคะ
ศิลาหน้าเทพ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม ดินปลูกก็ดิน
โอ้ยสวยเนาะ
ใบกำปู
ใช่ใบก้ามปู มันจะเบาๆโปร่ง
เออ
เนี่ยเห็นไหมใบก้ามปูคือ
บางเจ้าก็ดินหนักหนักเนาะ
ทำไมของเรามัน อันใบก้ามปูมันไม่ยุ่ยสักทีมันเป็นใบเรียงด้วย
โอ้ยก็
<laughs>
อยู่ในกระถาง
ยังไม่หมักเนาะหมักไม่ได้ที่ไงก็
ค่ะ ค่ะ ก็สังเกตดูว่าต้นบอนจะสวยอ่ะ
อืม เนาะ
สวยเนาะ
ดินต้องดีด้วย
สวยจริงๆเลยอะ
ใช่
ดินน้ำแล้วก็อากาศความชื้นข้างใน
อืม
เขาชอบ
นะ
สวย
การอบร้อนชื้นข้างใน
น้ำก็ไม่ได้กลิ่นเหม็นเลย
3,500
จ้ะ
รวมส่ง ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าส่งไปรษณีย์เนาะ
ส่ง เออรุ่นนี้น่าจะส่งตะกร้าแล้วแหละ
อืม
ใช่ เพราะว่ามัน
หรือไม่ก็กล่องใหญ่ใหญ่มากเลย
เนาะ ต้องหาอะไรมาอุดไม่ให้มันใบมันไหว
<laughs> ใช่ใช่
โอ้เห็นก็ส่ง
คือรอดเลย
สวยเนาะ ใช่เอาไปก็
ไม่ต้องเอาต้นเล็กๆไป
อืม
ต้นเล็กๆเมื่อวานไปดูเพื่อนที่เขามาเอาต้นเล็กไป
อืม
ไม่รอด
เขาเลี้ยงไม่เป็นเหมือนพี่ไหม
เขาไม่ได้ F จากเพื่อนมาลีนะเขา F จากที่อื่น
บอก
<laughs> มาลีมาดูให้หน่อยโอ้ยดินแน่นจนว่า
อืมถ้าดินแน่นเราก็ต้องไปเปลี่ยนดินใหม่แล้ว
เออ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาดินไปฝากเขา
อืม
อืม
<laughs> เขาไม่มีดินปลูก
เออ
โอเค
เห็นอะไรรู้ไหม
อัปสรสวรรค์
พรหมพิมานทั้งอัปสรสวรรค์ไอ้นี่ปล่อยไหมนี่ ปล่อยบ่
จ้ะ
พรหมพิมานกับอัปสรสวรรค์นี่ปล่อยไหมนี่
มีต้นใหญ่ปล่อยอยู่
นี่แล้วต้นใหญ่นี่
ไอ้นั่นเล็กอยู่ยังบ่
โอ้ดูน่ะพรหมพิมาน อุ้ยขาวๆอะไรน่ะ
ต้นไหนต้นไหนพรหมพิมาน
นี่พรหมพิมานเขียว เห็นไหม
ไม่ใช่อัปสรสวรรค์เหรอ
อัปสรสวรรค์ป้ายเขียว
เขียว นี่นะอันเนี้ย
ขาวอันนี้อัปสรสวรรค์อันนั้นน่ะ
ไหนไหนพรหมพิมานทีนี้
นี่พรหมพิมานนี่ นี่พรหมพิมานนี่ป้ายเขียว
ชมพูนิดชมพูนิดนิดนี่นะ
ใช่ชมพูละเลือตรงกลางแล้วก็ป้ายเขียวเห็นไหม
อ๋อเรียกพรหมพิมาน
เขียวเข้ม
ทำไมไม่เอานี่ล่ะสวยน่ะ
อันไหน
อัปสรน่ะ
นี่เขามีอะไรอยู่ต้นนึง นี่อันนี้ราคาแรง
คนที่มา
อันนี้คืออะไรฮะ
มีปล่อยอยู่ค่ะ
มีปล่อยอยู่นะคะโทรสอบถามนะคะ
นี่เนี่ย
อันนี้เศรษฐใช่ไหม เศรษฐีใช่ไหมมุมนั้นน่ะ
ถ้าใครอยากได้ต้นแม่มัน2,000
นี่บ่
เศรษฐีไหม
2,500
เศรษฐีพันล้าน
ใช่ต้นเท่าไหร่นะเศรษฐีพันล้านคราวที่แล้ว
เออ ยังไม่ได้ปล่อยค่ะยังไม่แข็งแรงเลยนะ
เอาเหรอ
อืม
คราวที่แล้วเราลงไปต้นไหน
ไม่ใช่ ชายชลก็ป้ายแล้ว
ต้นไหน นี่
อันนี้นี่
พรหมพิมาน
อืม
เท่าไหร่นี่
2,500ค่ะ
2,500ท่านผู้ชม
ต้นใหญ่กระถางใหญ่แล้วรอดแล้ว
เห็นว่า โอเคอยู่นะเห็นสวนอื่นเขาขาย
อืม
2,000กว่าในต้น
อืม
นิดๆอันนี
อืม้
โตแล้วนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เป็นบอลแล้วก็ออกมาใบก็จะ
ไซส์
กลางเป็นทรงพุ่มเนาะ
ค่ะ
ทรงสวย
สวย
อืม
สวยก็จะเต็มกระถาง ออกมาเขาจะแบะออก ชมอันนี้ก็ตัวเทพนะคะมุมนี้
ชายชลก็เยอะนั่นออกป้ายน่ารักน่ารักกัน
ชายชลโอ้ชายชลกระถางนู้นเยอะกว่า
อืม อืม ไม่มันรุ่นเลขดีไง
สวย ผู้อักษรสวรรค์ก็สวยท่านผู้ชม
นะดู ดูต้นนี้หน่อย
สวยนะคะ
ต้นนี้คืออะไร ทองก้อนใหญ่ไม่เคยได้ยิน
ทองก้อนใหญ่
นี่ โอ
ชื่อเหมือน
นั่นไง้เอาไปของทองก้อนใหญ่ชื่อตัวเอง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจนะคะ หากท่านไหนสนใจ สวนมาลีบอนสีอยู่ที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ก้อนใหญ่
สวัสดีค่ะ